บ้านแม่กาแฟสุดชิลราคาไม่แพง เร็วๆนี้ทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และ News One
เอสเปรสโซ่ร้อนหวานมากหนึ่งที่
หวานมาก
สกอตแดง ได้ค่ะ
กินวันละสองแก้วนี่แก้วที่สอง หอม เวลาดูดขึ้นไปเนี่ยจะได้กลิ่นกาแฟหอมๆแล้วก็ กลมกล่อมมาค่ะมีนมมีอะไรอย่างเงี้ย
บ้านแม่กาแฟ เร็วๆนี้ทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และ News One